พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไปอยู่ต่างประเทศจะพูดได้เองจริงไหม จากประสบการณ์ตรงเด้อ จริงและไม่จริง ยกเคสตัวอย่างให้ฟัง คนที่ไปอยู่แล้วพูดได้เป็นเพราะสภาพแวดล้อมไม่พูดออกมาไม่ได้บ่ได้กินได้ถ้าบ่สั่งอาหารเข้าใจบ่ตอนไปอยู่แรกๆนะคะ ไม่มีใครที่พูด perfect หรอกหนูนี่จบเอกภาษาอังกฤษมาโดยตรงพอไปถึงนี่ก็หนูก็มึนตึบคือกันเด้เดินเข้าแมคโดนัลล์อยากกินชีสเบอร์เกอร์คือก็เรียนมาแหละ เวลาจะสั่งอาหารนี่มันก็ต้องขึ้นต้นแบบ Can I have a cheeseburger, please? พอชีสเบอร์เกอร์หนึ่งถามว่าเจอฝรั่งแล้วคุณคิดทันติบอหนูสั่งตรงๆเลยเอ่อชีสเบอร์เกอร์ one มันบ่ถูกไวยากรณ์เด้แต่มันมีkeyword คือคำว่า a cheeseburger เขาจะทวนออเดอร์มาเองว่า oh, one cheeseburger cheeseburger หนึ่งอัน พอจะสั่งโค้กเขานี่ เอ่อโค้ก one อีกเขานี่ ออกเสียงบ้านเราเลย เขาก็ทวนออเดอร์ one Coke เมื่อไรก็ตามที่เขาทวนออเดอร์ต้องตั้งใจฟังแล้วก็พูดตามเขาได้ทันที คุณสิได้ทั้งการออกเสียงที่ถูกต้องรอบหน้านี่คุณจะได้จำได้ว่ามันเรียกจังสี่เด้อพอได้ยินซ้ำๆได้สั่งซ้ำๆมันจะเริ่มชินขึ้นคล่องขึ้น แต่ก็มีเคสที่พูดไม่ได้นะคะ ไม่ได้ใช้บ่อย ไม่ได้ฟังบ่อย ไม่ได้พูดบ่อย เราก็คิดไม่ทัน จะอยู่ไทย หรืออยู่ต่างประเทศ ถ้าเราบ่ได้ใช้เลย มันก็พูดบ่ได้คือเก่าสูกล้าพูดออกมาก่อน เพราะว่าจากชีวิตจริงหนูก็ยังออกเสียงผิดสูหมู่ฝรั่งหนูทั้งหลายนี่บ่ค่อยว่าหนูเด้เรื่องของการออกเสียงผิดเขาก็ไม่ได้มาล้อนะคะว่าเฮ้ยอันนี้ผิด grammar นะ อันนี้ออกเสียงผิดนะบ่มีผู้ใดว่าหนูเด้อยากฟังปัญหาการใช้ภาษาตอนทำงานเนี่ยค่ะนั่นหมดเวลาแล้วอดเล่าละนี่อื้อ